สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่ Life in USA by เฮียเบิ้ม ลาสเวกัส ผมเพิ่งเลิกงานนะครับ เดี๋ยวขับรถ พาชมบรรยากาศ The Las Vegas Strip ตอนกลางวันนะครับ เวลาขณะนี้ บ่ายโมง 40 นาทีนะครับ นี่นะครับ Hell's Kitchen เป็นรายการโทรทัศน์เกี่ยวกับทำอาหารนะครับ เราไม่ผ่าน ไฟแดงนะครับ อย่าฝืนนะครับ กล้องมีทุก มุมนะครับ ทุกเสาไฟ ตามสี่แยกต่างๆนะครับ เป็น กล้องของตำรวจ และของเมืองนะครับ เยอะมากนะครับ ถ้ากลางคืนจะเห็นไฟ สีแดงๆนะครับ กล้องนั้นก็เป็นของหน่วยงานตำรวจนะครับ สถาปัตยกรรมดังๆนะครับ จากทั่วโลกมาสร้างไว้ที่นี่นะครับ ปารีส ลาสเวกัส ขึ้นชื่อว่าปารีสหรือปารีสนะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ย่อมมีหอไอเฟลนะครับ และประตูชัยเมืองปารีส ข้างใน Casino นะครับ ชั้นล่างก็ตรงกลางจะเป็นโต๊ะ table game นะครับ เป็น blackjack slot machine เครื่อง สล็อต นะครับ แล้วก็ รอบๆด้านฝาก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านขายของแบรนด์เนมทั้งหลายนะครับ ก็เมื่อคนมาเวเคชั่นมาพักผ่อนที่นี่ก็ คุณผู้ชายนะครับก็ไปเล่นการพนันนะครับส่วนคุณผู้หญิงก็ไปกินไปช้อปปิ้งนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ลาโอนะครับ ตอนกลางวันก็ คนก็ยังเดินอยู่เยอะนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ นี่นะครับ สนามเห็นหญ้าเขียวๆนะก็เป็นหญ้าเทียมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับทุกฤดูกาลนะครับ มีต้นตาลต้นพาล์มนะครับ ต้องดูแลรักษาอย่างดีนะครับเพื่อความ สวยงามนะครับ คน จากต่างบ้านต่างเมืองมานะจะได้เห็น ร้านขายของที่ระลึกร้านอาหารต่างๆรอบๆนี้นะครับ เห็นรถไหมครับบิ๊กบัสนะครับ นั่งชม บนถนน Las Vegas สตริปนะครับชมเมืองชมสถานที่ต่างๆนะครับ มีร้าน กัญชาด้วยนะครับเห็นสีเขียวๆไหมครับ ตรงนี้เป็นตึกเก่าๆนะครับคอนโดมิเนียม โพโลทาวเวอร์ ตรงนั้นก็จะเป็น Hawaiian Marketplace นะก็จะมีที่เขาเรียกว่า food court นะครับอาหารของนานาชาตินะครับ เห็นโฆษณานะครับ Dream Rising นะครับ รถแข่ง รถดังๆทั้งหลายนะครับก็มีให้เช่าขับนะครับ ช่วง ที่จะมาเที่ยวเมือง Las Vegas ก็ ช่วง fall นะครับแล้วก็ช่วงสปริงนะครับ อากาศไม่ ร้อนมากและก็ไม่หนาวมากนะครับ เราขับอยู่บนถนน Las Vegas บูเลอวาร์ดนะครับ ข้างหน้าตัดถนนทรอปิคาน่านะครับ นี่ก็จะมี Casino ชื่อทรอปิคาน่านะครับ และด้าน ขวามือนะครับเหมือน ดิสนีย์แลนด์นะ เรียกว่าเอ็กคาลิเบอร์นะครับ ท้องฟ้าครึ้มๆนะครับ ปรากฏว่าเมื่อเช้าฝนปรอยๆอยู่นะครับ ที่อื่นๆนะครับในที่อากาศหนาวนะครับ ก็มีสโนว์ปรอยๆลงบ้างแล้วนะครับ ลักซอร์นะครับ จากอียิปต์ นี่นะครับลักซอร์นะครับ มันเตเลเบนะครับ เห็นเครื่องบินขึ้นนะครับ เครื่องบินลงนะครับ ก็สนามบินอยู่ ซ้ายมือผมนี่เองนะครับ ท่านจะเห็น ป้าย Welcome to Las Vegas เนี่ยนะครับคนมาถ่ายรูปกันเยอะนะครับ เฮลิคอปเตอร์นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้กับ Life in USA by เฮียเบิ้ม ลาสเวกัสด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ See you next time.